ทีเด็ดสิงห์สนามในวันนี้ขอสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับและทีเด็ดสิงห์สนามในวันนี้จะพามาวิเคราะห์บอล5คู่ในค่ำคืนนี้นะครับผมยกคู่ที่น่าสนใจมาให้พี่ๆชมนะครับและผลประกอบการของเมื่อคืนก็หวานเจี๊ยบนะครับสำหรับตัววีในค่ำคืนนี้นะครับเรามาเปิดลีกพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟู แล่มนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับคู่ที่2นะครับซันตาคาร่าเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้นะครับคู่นี้เตะเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับคู่ที่3นะครับผมยกในลีกลาลิกาสเปนมานะครับจะเป็นทางด้านเซลต้า บีโก้เปิดบ้านเจอกับอลาเบสนะครับคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนนะครับคู่ที่4นะครับลาส พัลมาสนะครับเปิดบ้านเจอกับเซบีย่าคู่นี้เตะเวลา 2:30นะครับคู่สุดท้ายนะครับเรามาอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับจะเป็นทางด้านโคเวนทรี่เปิดบ้านเจอกับอ็อกซ์ฟอร์ดนะครับคู่นี้เตะเวลา 2:00ตรงนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีเด็ดสิงห์สนามสามารถกดเข้าบ้านเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วพิมพ์ตามด้วย THB888 นะครับสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับในครอบครัวเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับมีฟุตบอลสดมีตัวเน้นตัว VIP ชุดโครงการนะครับทีเด็ดสิงห์สนามมีให้ทุกวันนะครับและบอลสดนะครับมีให้ทั้งวันรับประกันว่าพี่ๆนักสู้ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับและในครอบครัวของเรานะครับจะมีกิจกรรมให้พี่ๆร่วมสนุกนะครับจะเป็นกิจกรรมประกันบินนะครับและมีการแจกเสื้อฟรีให้พี่ๆในกลุ่มนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆไม่อยากเข้าบ้านเขียวนะครับสามารถกดเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับและก่อนจะไปรับชมรับฟังคู่แรกนะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีเด็ดสิงห์สนามกันด้วยนะครับและตัววีในค่ำคืนนี้นะครับเป็นนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟู แล่มคู่นี้เตะเวลา 2:00ตรงนะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้2เสมอ1และแพ้2นะครับและนัดล่าสุดนะครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะครับก็เสมอมาในสกอร์1-1นะครับและแมนยูทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา1และต่ำ4นะครับสถิติ 5 นัดหลังสุดของฟู แล่มเอาชนะไปได้3และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับฟู แล่มไปเยือนฮอฟเฟนไฮก็ชนะมาในสกอร์2-0นะครับและฟู แล่มทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2นะครับ head to head กัน2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านแมนยูนะครับเอาชนะไปได้4และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับฟู แล่มนะครับก็แพ้มาในสกอร์1-2นะครับและแมนยูทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา2ต่ำ2และเจ้า1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านแมนยูในวันนี้นะครับกุนซืออีริกเทนฮากนะครับเพิ่งจะแพ้จุดโทษแมนซีมาในสกอร์6-7นะครับในศึกคอมมูนิตี้ซิลนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามในวันนี้นะครับจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากจะเสียลามุดฮอยลุนนะครับเลนนี่โยโรนะครับกับไทเลนมาเลเซียนะครับ3แข้งเดี้ยงหน้าเดิมนะครับซึ่งยังไม่หายดีนะครับและคาดว่าเทนฮากจะเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีมาคัสแรชฟอร์ดออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและใช้อามัดดิเยโลนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับกับกานาโชนะครับเป็นสามประสานกลางลุกคอยสนับสนุนด้านหลังนะครับและทางด้านฟู แล่มทีมเยือนในวันนี้นะครับกุนซือมาโกซิลวานะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์มาในสกอร์2-0นะครับ ในเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักนะครับทั้งหมดอยู่กันครบถ้วนนะครับและคาดว่าซินวาเตรียมจะทัพในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีโรดิโกมูนิสนะครับดาวยิงแซมบ้าออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและใช้อาดามาตาโอเล่นะครับเอมินสมิธโลนะครับอาเล็กซ์อิโบวีนะครับผนึกกำลังสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังนะครับในขณะที่เฮนดิสันลีดนะครับกับซาซาลูคัสนะครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนะครับ rate ราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านแมนยูนะครับต่อฟูลแลม1ช่วงตัวราคาที่ 2 เปิดมา1-1.5 นะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา3นะครับกำแพงที่ 2 เปิดมา3-3.5 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากได้แนวทางหรือว่าทัศนะดีๆนะครับสำหรับตัว VIP คู่นี้นะครับหรือว่าคู่อื่นๆนะครับที่สิงห์สนามไม่ได้พูดถึงสามารถกดเข้าบ้านเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับและพิมพ์แอดนำหน้าแล้วพิมพ์ตามด้วย THB888 นะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับแล้วพี่ๆจะรู้นะครับว่าทีเด็ดสิงห์สนามจะแม่นหรือมั่วจะชัวร์หรือไม่นะครับ และคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านซันตาคาร่าเปิดบ้านเจอกับปอโต้คู่นี้เตะเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับตารางคะแนนของ2ทีมนี้นะครับทางด้านซันตาคาร่าอยู่อันดับที่1ของตารางนะครับแข่งไป1นัดชนะมา1นัดนะครับทำประตูไปได้4ได้เสีย1มีอยู่3คะแนนนะครับทางด้านปอโต้อยู่อันดับที่2ของตารางแข่งไป1นัดเหมือนกันชนะมา1นะครับทำประตูไปได้3และไม่เสียมีอยู่3คะแนนนะครับสถิติ5นัดหลังสุดของซันตาคาร่าเอาชนะไปได้4และเสมอ1นะครับนัดล่าสุดนะครับซันตาคาร่าไปเยือนเอสโตลิสนะครับก็ชนะมาในสกอร์4-1นะครับและซันตาคาร่าทำเงินไปได้2จบสกอร์สูงมา2นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของปอโต้เอาชนะไปได้4เสมอ1นะครับนัดล่าสุดนะครับปอโต้เปิดบ้านเจอกับกินวิเต้นะครับก็ชนะมาในสกอร์3-0นะครับและปอโต้ทำเงินไปได้ทั้งหมด4จบสกอร์สูงมา2ต่ำ1และเจ้า1นะครับ head to head กัน2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านซันตาคาร่ายังไม่เคยชนะนะครับเสมอเหมือน1และแพ้4นะครับนัดล่าสุดนะครับซันตาคาร่าเปิดบ้านเจอกับปอโต้ก็แพ้มาในสกอร์1-2นะครับและซันตาคาร่าทำเงินไปได้2เสีย2จบสกอร์สูงมา2ต่ำ1และเจ้า1นะครับสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านซันตาคาร่าเจ้าบ้านนะครับกุนซือวัตโกมาโตสนะครับเพิ่งจะบุกเอาชนะเอโตลิดมาในสกอร์4-1นะครับในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับจะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักนะครับอยู่กันครบเครื่องนะครับและคาดว่ามาโตสนะครับในวันนี้จะเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยมีอลิสฟอนซาฟิล่านะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและใช้วินิซิอุสโลเปสนะครับกับกาเบรียลซินวานะครับเป็น2กลางลูกคอย support อยู่นะครับ ทางด้านปอโต้ทีมเยือนในวันนี้นะครับกุนซือวิกตอร์บูโน่นะครับเพิ่งจะเปิดหลังเอาชนะกินวิเซนเต้มาในสกอร์3-0ในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเหมือนกันนะครับนอกจากจะเสียฟรานซิสโกคอนไซเซานะครับไซดูซานูซี่นะครับสองแข้งเดี้ยงค้างสต็อกนะครับซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างพักรักษาตัวนะครับและในวันนี้นะครับจะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีแดเนียลนามาโซนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้านะครับและจะใช้นิโคลัสกอนซาเลสนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับ ราคาในวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนปอโต้นะครับต่อเจ้าบ้านซันตาคาร่า 1-1.5 ราคาที่ 2 เปิดมา 1 ช่วงตัวนะครับกำแพงมองบนเปิดมา 2.5-3 กำแพงที่ 2 เปิดมา 3 นะครับในวันนี้นะครับทีมเยือนนะครับถึงว่าจะเปลี่ยนถ่ายนักเตะกันเยอะพอสมควรนะครับและแทบจะเป็นทีมใหม่เลยก็ว่าได้นะครับแต่ DNA ความจัดจ้านครับและความเฉียบคมไม่เคยหายไปไหนเลยนะครับพวกเขายังคงโชว์ฟอร์มแจ่มลากยาวมาตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องนะครับแถมในเกมซุปเปอร์คัพก็เอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนมาได้ในสกอร์4-3นะครับก็จริงเหมือนกันนะครับที่ซานตาคาร่าเปิดหัวมาสวยไม่แพ้กันนะครับด้วยการเอาชนะเอสโตรินมาในสกอร์4-1นะครับแต่ถ้าหากไล่เรียงคุณภาพนะครับของคู่แข่งที่เจอกันแล้วนะครับยังห่างชั้นกับคืนนี้พอสมควรนะครับวันนี้นะครับผมเลยมั่นใจนะครับว่าให้อยู่ทีมเยือนปอโต้ต่อ 1.25 นะครับปอโต้ชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่3นะครับเรามาอยู่ในลีกลาลิกาสเปนนะครับจะเป็นทางด้านเซลตาบีโก้เปิดบ้านเจอกับอาราเบสคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ สำหรับลีกลาลิกาสเปนก็เพิ่งเปิดฤดูกาลนะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของเซลตาบีโก้เอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดในบอลอุ่นเครื่องก็เป็นทางด้านเซลตาบีโก้นะครับไปเยือนเวสต์แฮมนะครับก็เสมอมาในสกอร์2-2นะครับและเซลตาบีโก้ทำเงินไปได้3เสีย1และเจ้า1จบสกอร์สูงมา4และต่ำ1นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของอาลาเบสเอาชนะไปได้2เสมอ2และแพ้1นะครับนัดล่าสุดในบอลอุ่นเครื่องเหมือนกันก็เป็นทางด้านอาลาเบสไปเยือนโอซาซูน่าก็ชนะมาในสกอร์2-1นะครับและอาลาเบสทำเงินไปได้1เสีย3เจ้า1จบสกอร์สูงมา2ต่ำ2และเจ้า1นะครับ Head to Head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านเซลตาบีโก้เอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับเซลตาบีโก้ไปเยือนอาลาเบสก็แพ้มาในสกอร์3-0นะครับและเซลตาบีโก้ทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา4และเจ้า1นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้เซลตาบีโก้นะครับกุนซือคลาวดิโอคิลันเดสนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้นะครับพวกเขาไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ตกค้างนะครับแต่ความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะไม่มีเยอร์เกนสแตนลาเซนนะครับกองหน้าชาวนอร์เวย์ที่ย้ายไปอยู่กับวูฟแฮมตันนะครับแต่ก็มีการเสริมทัพเข้ามาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือบอคาอิเกลเซียสนะครับอิลัตโมริบานะครับและอูไนนูเยสนะครับจะพร้อมลงสนามช่วยในเกมนี้นะครับและด้านการจัดทัพจะใช้ในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้านั้นจะวางโจนาธานแบมบานะครับบอคาอิเกลเซียสนะครับและยาโกอัตปาสนะครับ ทางฝั่งของทีมเยือนในวันนี้อาลาเบสนะครับภายใต้การทำทีมกุนซือหลุยกาเซียนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะขาดกองหน้าดาวรุ่งตัวใหม่นะครับนั่นก็คืออูโกโนโวอาลามอสนะครับที่บาดเจ็บไหล่นะครับต้องพักรักษาตัวจนถึงกลางเดือนหน้านะครับในขณะที่แข้งใหม่อย่างอาเซียบียาลิแบนนะครับและสตอยคอปนะครับที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมก็จะพร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับและด้านการจัดทัพในวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้านะครับจะวางแข้งใหม่ทั้งหมดลงบู๊ในเกมนี้นะครับนั่นก็คืออาเซียบียาลิแบนนะครับสตอยคอปนะครับและโตมัสเกเนตนี่นะครับ เรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านเซลต้าบีโก้ต่ออาลาเบส 0.5 นะครับราคาที่ 2 เปิดมา0-0.5 นะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา2-2.5 กำแพงที่ 2 เปิดมา 2.5 นะครับเกมนี้นะครับเป็นนัดเปิดฤดูกาลครับที่เชื่อว่าเกมนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับทั้ง2ทีมนะครับเนื่องจากแมตช์นี้เป็นเกมทางการเลกแรกนะครับของฤดูกาลนี้นะครับอะไรอะไรก็ยังไม่ลงตัวนะครับวันนี้ผมเลยมั่นใจนะครับว่าเจ้าบ้านไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับอยู่ต่อเซลต้าบีโก้ 0.5 นะครับเซลต้าบีโก้ชนะ2-0 ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่4นะครับเราก็ยังอยู่ในลีกลาลิกาสเปนนะครับจะเป็นทางด้านลาสพัลมาสนะครับเปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะครับคู่นี้เตะเวลา 2:30 นะครับเรามาดูสถิติ 5 นัดหลังสุดของลาสพัลมาสเอาชนะไปได้2เสมอ2และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับลาสพัลมาสไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับก็เสมอมาในสกอร์0-0นะครับและลาสพัลมาสนะครับทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์สูงมา1ต่ำ3และเจ้า1นะครับ สถิติ 5 นัดหลังสุดของเซบีย่าเอาชนะไปได้3และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับเซบีย่าไปเยือนลิเวอร์พูลในบอลอุ่นเครื่องนะครับก็แพ้มาในสกอร์4-1นะครับและเซบีย่าทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา2และต่ำ3นะครับ head to head ของ2ทีมนี้ที่เจอกันมา 5 นัดหลังสุดเป็นทางด้านลาสพัลมาสแพ้ไป 5 นัดนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับลาสพัลมาสเปิดบ้านเจอกับเซบีย่านะครับก็แพ้มาในสกอร์0-2นะครับและลาสพัลมาสทำเงินไปได้1เสีย3เจ้า1จบสกอร์สูงมา1และต่ำ4นะครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ลาสพัลมาสนะครับกุนซือหลุยส์กาลิออนนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะขาดดาลี่ซิงแกงแวนนะครับเปคิโยนะครับและแข้งใหม่อย่างอันนันยานาไซนะครับที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนะครับแต่แข้งตัวใหม่อย่างสกอตแม็กคาน่านะครับและโอลี่แม็กเบอร์นี่นะครับสองแข้งจากสกอตแลนด์ที่เสริมทัพเข้ามาใหม่พร้อมลงสนามในเกมนี้นะครับและคาดว่าในวันนี้นะครับจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับแผงเมดฟิลด์ตัวรุกจะวางกัมปัญญานะครับมานูฟุสแตนะครับและซันโดลามิเลสนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับและหัวหอกตัวเป้าจะใช้โอลีแม็กเบอร์นี่ดาวยิงตัวใหม่ที่คว้ามาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับและทางฝั่งทีมเยือนในวันนี้เซบีย่านะครับภายใต้การทำทีมกุนซือกาเซียปิเมนต้านะครับสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะขาดซูโชนะครับที่เจ็บเข่านะครับและอันแบร์ซัมบีโลกองก้านะครับเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขานะครับนอกนั้นก็จะไม่มีซาอูลกีเยสนะครับกองกลางที่ติดโทษแบนนะครับ และด้านการจัดทัพในวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับแดนกลางก็จะวางเนมันยากูเดลนะครับคอยปั้นเกมนะครับและ3ประสานแดนหน้านั่นก็คือลูคัสโอคัมเปสนะครับโดดี้ลูเกบาคิโอนะครับและจะส่งกองหน้าตัวใหม่อย่างเคเลซี่อิเฮียนาโซนะครับที่คว้ามาจากเลสเตอร์นะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านลาสพัลมาสเสมอกับเซบีย่านะครับกำแพงสูงต่ำเปิดมา2 ขีด 2.5 กำแพงที่ 2 เปิดมา2ช่องตัวนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้ลาสพัลมาสนะครับ พวกเขาได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านเป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับแต่ต้องรอรับการมาเยือนของทีมแกร่งอย่างเซบีย่านะครับบอกเลยว่าเจ้าบ้านเจอกับงานแข่งอย่างแน่นอนครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนเสมอนะครับและ head to head ของสองทีมนี้ที่เจอกันมานะครับเจ้าบ้านก็น่าจะแพ้ทางด้านเซบีย่าอย่างมากนะครับวันนี้นะครับผมเลยมั่นใจว่าให้อยู่เซบีย่าราคาเสมอนะครับเซบีย่าชนะอย่างน้อย1-0ได้อย่างแน่นอนนะครับ หวานเจี๊ยบ และคู่สุดท้ายนะครับในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับจะเป็นทางด้านโคเวนทรีเปิดบ้านเจอกับอ็อกฟอร์ดคู่นี้เตะเวลา 2:00 ตรงนะครับเรามาดูตารางคะแนนของสองทีมนี้นะครับทางด้านโคเวนทรีอยู่อันดับที่16ของตารางนะครับแข่งไป1นัดแพ้มา1นัดทำประตูไม่ได้และเสีย1นะครับทางด้านอ็อกฟอร์ดอยู่อันดับที่7ของตารางนะครับแข่งมา1นัดชนะไป1นัดนะครับทำประตูไปได้2และไม่เสียมีอยู่3คะแนนนะครับ สถิติ5นัดหลังสุดของโคเวนทรีเอาชนะไปได้2แพ้3นะครับนัดล่าสุดนะครับโคเวนทรีไปเยือนบริสตอลนะครับก็ชนะมาในสกอร์1-0ครับและโคเวนทรีทำเงินไปได้2เสีย3จบสกอร์สูงมา1ต่ำ3และเจ้า1นะครับสถิติ5นัดหลังสุดของอ็อกฟอร์ดเอาชนะไปได้3และแพ้2นะครับนัดล่าสุดนะครับอ็อกฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับปีเตอร์โบโลนะครับก็ชนะมาในสกอร์2-0นะครับและอ็อกฟอร์ดทำเงินไปได้3เสีย2จบสกอร์ตามมาทั้งหมด5เกมนะครับ head to head กัน2ทีมนี้ที่เจอกันมา5นัดหลังสุดเป็นทางด้านโคเวนทรีเอาชนะไปได้3เสมอ1และแพ้1นะครับนัดล่าสุดนะครับโคเวนทรีเปิดบ้านเจอกับอ็อกฟอร์ดก็ชนะมาในสกอร์6-2นะครับและโคเวนทรีทำเงินไปได้4เสีย1จบสกอร์สูงมา3และต่ำ2ครับเรามาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านเจ้าบ้านในวันนี้โคเวนทรี กุนซือมาร์คโรบินนะครับประเดิมเกมด้วยการบุกไปพ่ายแพ้สโต๊ก1-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาจะขาดเบนชีฟนะครับกองกลางนะครับที่ยังคงต้องพักรักษาตัวนะครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าในช่วง pre-season นะครับและด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับโดยที่3ประสานแดนหน้านะครับจะวางทางด้านฮาจีไลท์นะครับเอลลิสซิมนะครับและเอรอนแม็กสันคลาสนะครับ และทางด้านทีมเยือนอ็อกฟอร์ดนะครับภายใต้การทำทีมกุนซือเดดบังกินแฮมนะครับผลงานในเกมแรกในช่วงเปิดฤดูกาลครับเปิดบ้านเอาชนะนอริชไปในสกอร์2-0นะครับส่วนสภาพความพร้อมในวันนี้พวกเขาไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนครับด้านการจัดทัพในวันนี้พวกเขาจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับแดนกลางก็จะวางรูเบนโรดิเกสนะครับกับคาเมลอนบานาแกนนะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับและหัวหอกตัวเป้านะครับนั่นก็คือโทมัสแฮร์ริสนะครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้นะครับเรทราคาในวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านโคเวนทรีต่ออ็อกฟอร์ด 0.5-1 ราคาที่ส่งเปิดมา 1 ช่วงตัวนะครับกำแพงสูงต่ำกำแพงแรกเปิดมา 2.5-3 กำแพงที่ 2 เปิดมา 2.5 นะครับทางด้านเจ้าถิ่นในวันนี้โคเวนทรีนะครับประเดิมเกมแรกของฤดูกาลด้วยการแพ้สโต๊กไปในสกอร์0-1นะครับและแมตช์นี้นะครับในเล่นในบ้านนะครับผมมั่นใจนะครับว่าน่าจะไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับและในวันนี้ต้องเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของอ็อกฟอร์ดน้องใหม่นะครับที่ผลงานในเกมแรกฤดูกาลนี้นะครับเขาเปิดบ้านอัดนอริชไปในสกอร์2-0นะครับวันนี้ผมมั่นใจว่าเจ้าบ้านไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอนนะครับฟันธงต่อเจ้าบ้านโคเวนทรี 0.75 นะครับโคเวนทรีชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ แล้วก็จบไปกับผลงาน 5 คู่ที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้พี่ๆฟังนะครับสำหรับตัววีในค่ำคืนนี้นะครับเรามาอยู่ในบอลพรีเมียร์ลีกนะครับจะเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มคู่นี้เตะเวลาตี 2ตรงนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับพี่ๆอยากได้แนวทางนะครับหรือว่าทัศนะดีๆสำหรับคู่ VIP คู่นี้หรือว่าคู่อื่นๆนะครับที่ทีเด็ดสิงห์สนามไม่ได้พูดถึงนะครับสามารถกดเข้าบ้านเขียวนะครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์แอดนำหน้านะครับแล้วพิมพ์ตามด้วย THB ตอง8นะครับหรือว่าใต้คลิปนี้มีแน่นอนนะครับ และคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านซันตาคาร่าเปิดบ้านเจอกับปอโต้คู่นี้เตะเวลา5ทุ่มตรงนะครับผมให้อยู่ทีมเยือนต่อปอโต้ 1.25 นะครับปอโต้ชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบและคู่ที่3นะครับเรามาอยู่ในลีกลาลีกาสเปนจะเป็นทางด้านเซลต้าบีโก้เปิดบ้านเจอกับอลาเบสคู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับผมให้ไปอยู่ต่อเซลต้าบีโก้ 0.5 นะครับเซลต้าบีโก้ชนะ2-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่ที่4นะครับจะเป็นทางด้านลาส พัลมาสเปิดบ้านเจอกับเซบีย่าคู่นี้เตะเวลาตี 2:30นะครับผมให้อยู่ทีมเยือนเซบีย่าราคาเสมอนะครับเซบีย่าชนะ1-0ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ และคู่สุดท้ายนะครับเรามาอยู่ในบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับจะเป็นทางด้านโคเวนทรีเปิดบ้านเจอกับอ็อกซ์ฟอร์ดคู่นี้เตะเวลาตี 2ตรงนะครับผมให้อยู่เจ้าบ้านต่อโคเวนทรี 0.75 นะครับโคเวนทรีชนะ3-1ได้อย่างแน่นอนนะครับหวานเจี๊ยบ แล้วผมก็สรุปให้ครบทุกคู่แล้วนะครับถ้าพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับเข้าไปตามเข้าไปใส่กันได้เลยนะครับรับประกันว่าไม่ตกเครื่องอย่างแน่นอนนะครับหรือว่าถ้าพี่ๆนะครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับฝากพี่ๆทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ